นรกเป็นคำแปลของศัพท์ว่านิรยะ ซึ่งแปลว่าภูมิ คือภพที่ไร้ความสำราญ ไร้ความยินดี หรือไร้ความเจริญ ไร้ความสุข ลำพังคำว่า นรก แปลว่า เหว เท่านั้น แต่ใช้เป็นคำแปลนิรยะที่เข้าใจกันดี กล่าวโดยเนื้อความก็คือ ภูมิภพที่ไม่มีสิ่งอันเป็นที่น่ารักใคร่ ปรารถนาพอใจเสียเลยทีเดียว ถ้าเป็นรูปก็เป็นรูปที่พึงเกลียดพึงชัง ถ้าเป็นเสียงก็เป็นเสียงที่พึงกลัว ถ้าเป็นกลิ่นก็เป็นกลิ่นที่พึงรังเกียจ ถ้าเป็นรสก็เป็นรสที่เป็นพิษแรงร้าย ถ้าเป็นสิ่งที่กายถูกต้อง ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เจ็บปวดรวดร้าว รวมความว่า ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่พึงยินดีพอใจ ไม่เป็นสิ่งที่สำราญตา หู เป็นต้น ทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์แต่ส่วนเดียว ท ท 16 ตามคติความคิดของอินเดียเก่าแก่ที่ติดมากล่าวว่า ลึกลงไปภายใต้แผ่นดินของจักรวาลโลกนี้ เป็นที่ตั้งของนรกมากมาย เป็นสถานที่ทรมานสัตว์ผู้ทำบาปต่างๆ ซึ่งไปบังเกิดรับการทรมานภายหลังจากที่ตายไปแล้ว คำว่านรก แปลว่าเหว ในภาษาบาลี มักเรียกว่า นิรยะ แปลว่า สถานที่ไม่มีความเจริญ คือไม่มีสุข มีแต่ทุกข์ทรมาน คำว่านิรยะ หรือ นรก ใช้หมายถึงสถานที่ทรมานสัตว์ทำบาปดังกล่าวเช่นเดียวกัน นรกที่เป็นขุมใหญ่มีกล่าวไว้ในสังกิจจชาดกเป็นต้นว่ามี 8 คือ 1. สัญชีวะ แปลว่า คืนชีวิตขึ้นเอง คือ สัตว์นรกในขุมนี้ถูกตัดเป็นท่อนเล็กท่อนใหญ่ แล้วก็กลับคืนชีวิตขึ้นมาเองอีก รับการทรมานอยู่ร่ำไป ในคัมภีร์มหายานของทิเบตแสดงว่า นรกขุมนี้สำหรับบาปที่ทำฆาตกรรมตนเอง ทำฆาตกรรมผู้อื่น หมอที่ทอดทิ้งฆ่าคนไข้ของตน ผู้จัดการทรัพย์มรดกที่คดโกง และผู้ปกครองที่โหดร้ายเบียดเบียนประชาชน 2. กาลสุตตะ แปลว่า เส้นดำ คือ สัตว์นรกในขุมนี้ถูกขีดเป็นเส้นดำที่ร่างกาย เหมือนอย่างตีเส้นที่ต้นซุง เพื่อจะเลื่อย แล้วถูกผ่าด้วยขวานเป็น8เสี่ยง 16 เสี่ยง แต่ตามคัมภีร์ทิเบต กล่าวว่าถูกเลื่อยด้วยเลื่อย และกล่าวการลงโทษอีกอย่างหนึ่ง คือ ลากลิ้นออกมาตอก และไถด้วยไถเหล็กแหลมเป็นจักๆสำหรับบาปที่พูดส่อเสียด ยุยงให้เขาแตกกัน และเข้าไปยุ่งเกี่ยวขัดขวางกิจการของผู้อื่น และแสดงโดยทั่วไปว่า นรกขุมนี้สำหรับบาปที่แสดงความไม่นับถือ ลบหลู่ดูหมิ่นมารดา บิดา พระรัตนตรัย หรือพระศาสนา 3. สังขารปะ แปลว่า กระทบกัน คือมีภูเขาเหล็กคราวละสองลูกจากทิศที่ตรงกันข้าม เลื่อนเข้ามากระทบกันเอง บดสัตว์นรกให้ร่างแหลกละเอียดจากสี่ทิศ ก็เป็นภูเขาสี่ลูก เลื่อนเข้ามากระทบกันตลอดเวลา ในคัมภีร์มหายานของทิเบตกล่าวว่า ภูเขามีศีรษะเป็นสัตว์ หรือเป็นเหล็กใหญ่รูปอย่างหนังสือ เลื่อนเข้ามาบดขยี้สัตว์เช่นเดียวกัน และกล่าวว่านรกขุมนี้สำหรับพวกพระคฤหัสถ์และคนที่ไม่เชื่อในศาสนา ที่ลบหลู่ดูหมิ่น หรือทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของพระคัมภีร์ และสำหรับพวกพระที่สะสมเงินเป็นก้อน ซึ่งพวกตนไม่ได้ประกอบการงาน และแสดงการทรมานอีกอย่างหนึ่ง คือปิ้งทอด หรือเสียบสัตว์ปิ้งเป็นอาหารสำหรับผู้ทำโจรกรรม ผู้ที่มีสันดานร้าย กาจด้วยความโกรธ ริษยา โลภ อยากได้ ผู้ที่ใช้เครื่องชั่งตวงวัดโกง และผู้ที่ทิ้งขยะมูลฝอย หรือสัตว์ตายลงในถนนหนทางสาธารณะ 4. โรรุวะ แปลว่า ร้องครวญคราง คือมีเปลวไฟเข้าไปทางทวารทั้งเก้าเผาไหม้ในสรีระ จึงร้องครวญครางเพราะเปลวไฟ ชาละโรรุวะ บางพวกถูกหมอกควันด่าง คือกรด เข้าไปละลายสรีระ จนละเอียดเหมือนแป้ง จึงร้องครวญครางเพราะหมอกควัน ทูมะโรรุวะ ในคัมภีร์ทิเบต กล่าวว่า กรอกน้ำเล็กแดงอันร้อนแรงทางปาก ผ่านลำคอลงไปสำหรับบาปที่กั้นปิดทางน้ำเพื่อประโยชน์ของตนเอง แช่งด่าดินฟ้าอากาศทำลายพืชพันธุ์ธัญญาหารให้เสียหาย 5. มหาโรรุวะ แปลว่า ร้องครวญครางมาก คือเป็นที่ทุกข์ทรมานยิ่งกว่าข้อ 4 ในคัมภีร์ทิเบต กล่าวว่าสำหรับปาหิชน คนบาปหนา 6. ตาปนะ แปลว่า ร้อน ได้แก่ ให้นั่งเสียบตรึงไว้ด้วยเหลาเหล็กบนแผ่นดินเหล็กแดง ลุกเป็นไฟร้อนแรง บ้างก็ถูกต้อนขึ้นไปบนภูเขาเหล็กแดงเป็นไฟลุกโพลง ถูกพัดตกลงมาถูกเสียบด้วยเหลาเหล็กที่โผล่ขึ้นมาจากแผ่นดินเหล็กแดง ในคัมภีร์ทิเบตกล่าวว่า ถูกขังอยู่ในห้องเหล็กแดง เป็นไฟร้อนแรงสำหรับบาปที่ปิ้ง ทอด หรือเสียบสัตว์ปิ้งเป็นอาหาร 7. ปตาปนะ แปลว่า ร้อนสูงมาก คือเป็นที่ทุกข์ทรมานยิ่งกว่าข้อ 6 ในคัมภีร์ทิเบต กล่าวว่า ถูกทิ่มแทงด้วยหอกสามง่าม ล้มกลิ้งลงไปบนพื้นเหล็กแดงอันร้อนแรงสำหรับบาปที่ละทิ้งพระศาสนา คือเลิกนับถือ หรือปฏิเสธความจริง 8. อวิจิ แปลว่า ไม่มีระหว่าง บางทีเรียก มหาอวิจิ แปลว่า อเวจีใหญ่ ภาษาไทยมักเรียกว่า อเวจี เปลวไฟนรกในนรกขุมนี้ ลุกโพลงเต็มไปทั่วหมด ไม่มีระหว่าง หรือเว้นว่าง สัตว์นรกในขุมนี้ก็แน่นขนาดเหมือนยัตถนาน ไม่มีระหว่าง หรือเว้นว่าง แต่ก็ไม่เบียดเสียดกันอย่างวัตถุ ต่างถูกไฟไหม้อยู่ที่เฉพาะตนตน และความทุกข์ทรมานของสัตว์นรกขุมนี้ ก็บังเกิดขึ้นสืบเนื่องกันไป ไม่มีระหว่าง หรือเว้นว่าง ฉะนั้นจึงเรียกว่าอวิจิ หรืออเวจี ซึ่งมีคำแปลดังกล่าว ในคัมภีร์ทางทิเบตกล่าวว่าสำหรับบาปที่เป็นอุกฤษโทษตามลัทธิลามะ แต่ฝ่ายเถรวาทแสดงว่าสำหรับบาปที่เป็นอนันตริยกรรม นรกใหญ่ทั้ง8ขุมนี้ ในสังกิจจชาดกเป็นต้น เรียงอวิจิไว้หน้าตาปนะ แต่ในที่อื่น เช่นในไตรภูมิพระร่วง แสดงอวิจิไว้เป็นที่สุด และกล่าวว่าอยู่ซ้อนไปตามลำดับ สัญชีวะอยู่เบื้องบนที่สุด และอยู่ใต้กันลงไปจนถึงอเวจีอยู่ใต้ที่สุด เครื่องทรมานในนรกใหญ่ทั้ง8ขุมดังกล่าว มีเหล็ก เช่น พื้นแผ่นดินเหล็ก และเครื่องอาวุธเหล็กต่างๆ มีไฟ คือเหล็กนั่นแหละ ลุกเป็นไฟร้อนแรง มีภูเขาเหล็กที่กลิ้งมาบด และมีหมอกควันชนิดเป็นกรดหรือด่างในขุมนรกที่1และที่2 มีนายนิรยบาล แปลว่าผู้รักษานรก ไทยเรียกว่ายมบาล เป็นผู้ทำการทรมานสัตว์นรก แต่นรกขุมที่ลึกลงไปกว่านั้น ในอรรถกถาสังกิจจชาดกมิได้กล่าวถึงนายนิรยบาล กล่าวถึงไฟ เหล็ก เช่นเครื่องอาวุธต่างๆ เป็นต้น บังเกิดขึ้นทรมานสัตว์นรกเอง
อันหนึ่ง มีแสดงไว้ว่า นรกใหญ่ทั้ง8ขุม มีนรกเล็กบริวารใน4ด้าน ด้านละ4ขุม รวม16ขุม รวมนรกบริวารของนรกใหญ่ทั้ง8ขุมได้128ขุม รวมนรกใหญ่อีก8ขุมเป็น136ขุม นรกบริวารในไตรภูมิพระร่วงเรียกว่าฝูงนรกบ่าว ในเนมิราชชาดกกล่าวว่า พระมาตลี เทพสารถีนำพระเจ้าเนมิราช พระราชาครองนครมิถิลา ในแคว้นวิเทหรัฐ ไปเที่ยวดูนรกบริวาร16ขุม ซึ่งอยู่ล้อมรอบสัญชีวนรก อันเป็นนรกใหญ่ขุมที่หนึ่งมีชื่อดังต่อไปนี้ 1. เวตรณีนรก แปลว่า แม่น้ำเวตรณี แปลว่า ข้ามยาก คือแม่น้ำด่างที่ร้อนเดือดพล่าน เรียกว่า เวตรณีบัว และสิ่งต่างๆในแม่น้ำนั้นเป็นอาวุธทั้งสิ้น นายนิรยบาลตกเบ็ดสัตว์นรกอีกด้วยสำหรับบาปที่ประกอบกรรมหยาบช้า เบียดเบียนผู้ที่อ่อนกำลังกว่า 2. สุนัขนรก แปลว่า นรกสุนัข คือฝูงสุนัขขาว แดง ดำ เหลือง และฝูงแร้งกา กลุ่มรุมกัด ตี จิกทรมาน สำหรับบาปที่กล่าวคำร้ายด่าว่าสมณพราหมณ์ และท่านผู้มีคุณ 3. สัญโชตินรก แปลว่า นรกไฟโพลง คือสัตว์นรกในขุมนี้มีสรีระลุกเป็นไฟโพลงแผดเผา ทั้งถูกทรมานต่างๆ สำหรับบาปที่ประกอบกรรมหยาบช้า เบียดเบียนบุรุษสตรีที่เป็นคนดีมีศีลธรรม ไม่มีความผิด 4. อังคารกาสุนรก แปลว่า นรกหลุมฐานเพลิง คือตกลงไปไม่ทรมานในหลุมฐานเพลิง สำหรับบาปที่ฉ้อโกง เบียดบัง ถือเอาทรัพย์ที่เขาบริจาคเพื่อการกุศล หรือชักชวนให้เขาบริจาคอ้างว่า เป็นการกุศล ได้ทรัพย์มาแล้ว ถือเอาเสียเอง และสำหรับบาปที่เป็นหนี้ทรัพย์ผู้อื่นแล้วโกงหนี้นั้น 5. โลหะกุมพีนรก แปลว่า นรกหม้อโลหะ ไทยเราเรียกว่า นรกหม้อทองแดง เป็นที่ตกลงไปไม่ทรมานสำหรับบาปที่ทุบตีเบียดเบียนสมณพราหมณ์ผู้มีศีล 6. คีวลุนจะนรก แปลว่า นรกที่ดึงคอให้หลุด คือเอาเชือกพันคอจุ่มลงไปในน้ำร้อนในหม้อทองแดง ให้คอหลุดทรมาน สำหรับบาปที่ประกอบกรรมหยาบช้า เบียดเบียนทำลายหมู่เนื้อนก นรกขุมนี้ในไตรภูมิพระร่วงเรียกโลหะกุมพีเหมือนกัน 7. ทุสปลาสนรก แปลว่า นรกข้าวหลีบและแกลบ คือสัตว์นรกขุมนี้ลงไปวักน้ำในแม่น้ำนรกดื่มด้วยความกระหาย น้ำที่ดื่มเข้าไปก็เป็นข้าวหลีบและแกลบไฟ ไม่ร่างกายทั้งหมด เป็นการทรมาน สำหรับบาปที่เอาข้าวหลีบแกลบหรือฟางปนข้าวเปลือกลวนขายว่าข้าวดี เอาข้าวสารไม่ดีปนข้าวดีลวงขายว่าข้าวดีก็น่าจะอยู่ในนรกขุมนี้ 8. สัตติหตะสยนรก แปลว่า นรกที่แทงด้วยหอกจนล้มลง คือสัตว์นรกขุมนี้ ถูกแทงด้วยอาวุธต่างๆจนตัวพรุนอย่างใบไม้เก่า สำหรับบาปที่ประกอบกรรมไม่ชอบ เลี้ยงชีวิตด้วยอทินนาทานต่างๆมีปล้นสะดมขโมยฉ้อโกงทุจริตเบียดบังเป็นต้น 9. วิรัตกะนรก แปลว่า นรกแล่เนื้อ คือแล่เนื้อสัตว์นรกออกเป็นชิ้นๆสำหรับบาปที่ประกอบกรรมหยาบช้าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต 10. ปุราณมิลหานรก แปลว่า นรกมูดขูด หรือนรกอาจมเก่า คือสัตว์นรกในขุมนี้ กินอาจมเก่าที่เหม็นนักหนา และลุกเป็นควันหรือเป็นไฟร้อนแรง สำหรับบาปที่ประทุษร้ายเบียดเบียนมิตรสหายหรืออาศัยกินข้าวเขาแล้วยังขู่เอาทรัพย์ของเขา หรือเจ้าหน้าที่ขูดรีด 11 โลหิตตปุพพนรก แปลว่า นรกน้ำเลือด น้ำหนอง คือสัตว์นรกในขุมนี้อยู่ในแม่น้ำแห่งเลือดและหนอง หิวกระหาย กินน้ำเลือดน้ำหนองที่ร้อนเป็นไฟ เข้าไปลวกไหม้ทรมาน สำหรับบาปที่ทำร้ายมารดาบิดา และท่านที่มีคุณควรกราบไหว้บูชาทั้งหลาย 12. อายปริสนรก แปลว่า นรกเบ็ดเหล็ก คือสัตว์นรกในขุมนี้ ถูกเบ็ดเหล็กร้อนแดงเกี่ยวลิ้นลากออกมาให้ล้มไปทรมานบนพื้นเหล็กแดงแรงร้อน สำหรับบาปที่กดราคาของซื้อ โกงราคาของขายเกินควร และใช้วิธีชั่งตวงวัดคดโกงด้วยโลภเจตนา 13. อุดทังปาทังนรก แปลว่า นรกที่จับเท้ายกขึ้นเบื้องบน ทิ้งลงไปให้จมฝังลงไปแค่สะเอว แล้วยังมีภูเขากลิ้งจากทิศทั้งสี่มาบดทรมาน เป็นนรกสำหรับสตรี ที่นอกใจสามีเป็นชู้ด้วยชายอื่น นรกแยกเพศเฉพาะหญิง 14. อวังศิรานรก แปลว่า นรกที่จับศีรษะห้อยลงเบื้องต่ำ ทิ้งลงไปให้ไหม้ทรมานเช่นเดียวกัน เป็นนรกสำหรับบุรุษที่เป็นชู้ด้วยภรรยาของคนอื่น นรกแยกเพศเฉพาะชาย 15. โลหะสิมพลีนรก แปลว่า นรกต้นงิ้วเหล็ก คือสัตว์นรกในขุมนี้ต้องปีนต้นงิ้วเหล็ก มีหนามเหล็กแหลมแดงเป็นเปลวไฟร้อนแรง สำหรับบาปผิดศีลข้อ 3 ทั้งชายและหญิง นรกสหเพศหรือสหนรก 16. ปัจจนานรก แปลว่า นรกหมกไหมหรือเรียกว่า มิจฉาทิฏฐินรก คือสัตว์นรกในขุมนี้ต้องถูกหมกไหมและถูกทิ่มแทงทรมานสำหรับบาปที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือเห็นผิดว่า ผลทาน ผลศีลไม่มี ผลกรรมดีกรรมชั่วไม่มี คุณมารดาบิดาไม่มี คุณสมณพราหมณ์ไม่มีเป็นต้น นรก16ขุมนี้มีในไตรภูมิพระร่วง ส่วนในเนมิราชชาดกมีเพียง15ขุม เว้นนรกสหเพศ ขุมที่15ขาดไปก็ดูไม่เป็นไร เพราะมีนรกแยกเพศอยู่แล้ว จึงยังมีที่สำหรับผู้ผิดศีลข้อ3ไปได้อยู่ เป็นแต่ต้องแยกกันอยู่คนละแห่ง นรกทั้ง16ขุมนี้ ท่านว่ายัดเยียดเบียดเสียดเต็มไปด้วยสัตว์นรก จึงเรียกว่า อุสสทนรก แปลว่า นรกยัดเยียดเบียดเสียด เป็นนรกบริวารซึ่งอยู่สี่ด้านของสัญชีวนรก อันเป็นนรกใหญ่ขุมที่หนึ่ง มีนายนิริยบาลเป็นผู้ทำหน้าที่ทรมานประจำอยู่ทุกขุม เป็นจำพวกนรกร้อนเช่นเดียวกัน ส่วนนรกบริวารของนรกใหญ่อีก7ขุมยังไม่พบแสดงไว้ นอกจากนี้ยังกล่าวว่ามีนรกอนุบริวารถัดออกไป อยู่รอบนอกของนรกบริวารทั้ง 16 นั้นอีกมากมาย และเป็นธรรมดาของสัตว์นรกทั้งปวง ที่ถูกทรมานอยู่ในนรกจะไม่ตาย รับการทรมานต่อไปจนกว่าจะสิ้นกรรม ดั่งคำที่เรียกว่า สัญชีวะ แต่พระอาจารย์อธิบายว่า ตายแล้วเป็นขึ้นทันที ส่วนชั้นบาลีว่า ไม่ตายจนกว่าจะสิ้นกรรม